วันนี้ก็จะรอใส่บาตรนะครับรอใส่บาตรกัน มีน้องหมาเป็นเพื่อนด้วย นะครับน้องหมาเป็นเพื่อนเลย รอใส่บาตรพระกำลังเดินมา ทุกๆเช้าต้องใส่บาตรมาพักผ่อนอยู่บ้านต้องทำบุญ เพื่อเสริมบารมี กับตัวเอง นะครับ มีบรรยากาศยามเช้าเป็นแบบนี้นะครับ เสียงนกกาเหว่า ธรรมชาติบ้านนอก อยู่กลางสี่แยกนะครับ นี่สี่แยกเลย รอพระมา เดี๋ยวเราก็ใส่บาตร วันนี้ภารกิจของเราวันนี้คือถางหญ้ารอบๆบ้าน สวนข้างบ้านครับ ไม่พ่นยาครับ สารเคมี
4 อานิสงส์ของการใส่บาตร 1. การใส่บาตรเป็นการฝึกลดความตระหนี่ขี้หวง ลดความเห็นแก่ตัว รู้จักการเสียสละ ให้จิตมุ่งที่การให้มากกว่าความอยากของตน 2. เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา ช่วยส่งเสริมและบำรุงพระภิกษุสามเณรให้สามารถคงอยู่ในศีลได้ และอบรมสั่งสอนให้สติแก่พุทธศาสนิกชนต่อไป 3. เป็นการแผ่ส่วนกุศล นอกจากได้บุญแก่ตนเองแล้ว ชาวพุทธเชื่อว่าบุญจากการใส่บาตรนั้น สามารถส่งต่อถึงผู้มีพระคุณ หรือผู้ล่วงลับไปแล้วได้ด้วยเช่นกัน 4. เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ให้คนในบ้านหรือละแวกบ้านได้มีกิจกรรมร่วมกัน เป็นแบบอย่างในการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานได้มีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป การใส่บาตรทุกวันจะทำให้จิตใจเราเกาะอยู่กับความดี เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว สิ่งแรกที่เราจะนึกถึงก็คือการให้ ซึ่งเป็นหนทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้
จาก ทานข้าวเสร็จแล้ว ตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำหน้าที่ ถางหญ้าครับ นี่ครับ หญ้าหลังบ้านนะครับ รกมากนะครับผม นี่เราจะมาถาง วันละหน่อยวันละหน่อย ถางหญ้านะครับ มาบ้าน ก็ไม่ได้ว่างครับ ทำงานหญ้ามันรก นี่ครับ เราต้องถาง ข้างหลังเป็นสวนครับสวนกล้วย แต่เราจะถางเฉพาะขอบๆใกล้ๆบ้านแถวนี้ ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ แล้วเจอกันไปเรื่อยๆ
ที่ปราสาทตาเมือนธมก็อยากจะฝากแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านที่เดินทางไป หากมีเหตุกระทบกระทั่งนะครับ เราเป็นประเทศไทยเราเป็นพี่น้องชาวไทย เราเป็นประเทศที่เจริญแล้วนะครับ และเราก็เป็นประเทศที่อยู่เหนือประเทศอื่นที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ เพราะฉะนั้นการใช้อารมณ์นั้นคงไม่เหมาะกับประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศไทยของเรานะครับ ควรที่จะใช้อาวุธและส้นตีนดีกว่านะครับ เมื่อเกิดเหตุทะเลาะวิวาทหรือว่าเกิดเหตุกระทับยับยั้งซึ่งกันและกันกับประเทศเพื่อนข้างบ้านที่เป็นขอทานของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะรณรงค์ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่เดินทางไปที่ปราสาทตาเมืองธมหากมีเหตุกระทบกระทั่งนะครับ อย่าใช้อารมณ์นะครับ ถ้ามีอาวุธให้ใช้อาวุธนะครับ หรือใช้อย่างอื่นเสริมไปนะครับ เพราะว่าการที่ไม่ตบไม่ตีนั้นอาจจะไม่ดีขึ้นเลยนะครับ อีกประเด็นสำคัญถ้าสมมุติว่าเราลงมือไปแล้วนะครับ สหประชาชาติจะมองเราว่าเรารังแกคนขอทานนะครับรังแกคนที่ไม่มีทางสู้นะครับ